ก็สวัสดีครับ ผม พี่โชคหน้าสวน พอดีมา เข้าบ้านจะ มากินข้าวกับเขาหน่อยพอดีวันนี้มาตัดหญ้าแหละ เขามาเห็น บ้านญาติกำลังลงเกี่ยวข้าวกันเลย ลูกหลานเขา ก็เลยมาช่วยพอดี เห็น หลายคนเกี่ยวแล้วมันก็เพลินดีนะครับ มองดูเหมือนกับสมัยเก่า สมัยก่อนเนี่ย ก็มาช่วยลุมเกี่ยวข้าวกันเนี่ยแบบนี้ครับ แต่ก่อนผมตอนที่ยังเป็นหนุ่มๆก็อย่างเงี้ยแหละเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย แล้วมองดูหน้าเกี่ยว แต่ก็ พอดีก็ ใกล้จะเขาจะกินข้าวอยู่ดีเหมือนกัน ก็เลยเอา กล้องมาถ่ายไว้ ครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ครับเอาถ่ายแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ